เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม PUBG Mobile วันนี้เราจะมาเล่นในโหมด ของ อีวานเกเลียน กันเลยนะครับผม เริ่มที่ด่าน อีรันเกลนะครับ โอเค เลือกด่านก่อน เสยผมครับ ไป เอามาถึงก็โหลดเลยครับ โดยในเมืองอีรันเกลก็จะเป็นฉากการต่อสู้ระหว่างเทวทูตนะครับ แล้วก็ หุ่นรบจากกลอีวาน01นะครับ มาแล้วครับ รอก่อนรอก่อน โอเค มาแล้วครับผม นี่ก็คือการปรากฏตัวของ เทวทูตนะครับ เทวทูตลำดับที่ 6 สำหรับใครเล่นซีซั่นนี้ครับ เล่นถึง RP level 23 25 ก็จะมีชุดหน่วยจู่โจมเป็นชุดแบบนี้นะครับ ก็ไปหาเล่น กันได้นะครับ พยายามทำภารกิจให้ครบ โอเค มาดูซิว่าเพื่อนจะลงที่ไหนเอ่ย โอเคครับ โดดแล้วเอ่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะไปลงตรงนี้นะครับ โดยในแมปนี้มันจะมีป้อมปราการตามแมปนะครับ ถ้าไปสำรวจ ก็จะมีของนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงตรงที่ ปล่อยหุ่นรบอีวาน01นะครับ ก็จะเป็น แท่นแบบนั้น โอเค เราโดดร่มมาลงตรงนี้ก่อน แยกตัวมาครับ โดยในแมปนี้ก็จะเป็น พื้นที่ 1 ใน 3 ของแมปนะครับ เก็บเกาะมาก่อน หาปืนครับ หาปืน ปืนกระบอกแรก UMP 45 ครับ เกาะ2 แล้วก็ปืน AK ครับ ที่เหลือต้องหากระเป๋า โอเค หากระเป๋าให้เจอครับ โอเค เราวิ่งไปที่บ้านหลังนั้นก่อน ได้คอมเพรสเซอร์ เก็บปืนพกไปด้วยครับ จากนั้นก็ ไปสำรวจตรงนี้ ต้องหากระเป๋า1กระเป๋า2มาให้ได้ก่อน เรียบร้อยได้แล้วครับ โอเคกระเป๋า3ก็มา ไปครับไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรารอเวลาที่ อีวานหมายเลข01นะครับ โผล่ออกมา นี่ก็จะเป็นหน้าตาหมายเลขหน้าตาของฐานปล่อยหุ่นยนต์นะครับ เรารอเวลาอีกแป๊บเดียวประมาณ3นาที นั่งพักตรงนี้อยู่สักครู่นะครับ โอเคเราแอบอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกัน ใจเกเรฆ่าใครเอ่ย นี่ครับเทวทูตก็จะไล่ทำลายฐานไปเรื่อย โดยเฉพาะป้อมปืนนะครับถ้าป้อมปืนพังเนี่ยเราสามารถ เข้าไปที่ในส่วนของชั้น2ได้นะครับซึ่งในส่วนของชั้น2เนี่ย มันเป็นห้องคลังอาวุธนะครับเราไม่สามารถเข้าไปเก็บได้ โอเคเดี๋ยวรอเวลาอีกสักพักหนึ่ง แล้วอีก1นาที40วินะครับ เราก็อยู่แถวนี้ก่อนด้อมๆมองๆอุ้ยมีกล้องคูณ6วงใกล้บีบแล้วด้วย เหลือเวลาประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับ มีเวลาก็สำรวจซะ เอาระเบิดควันไปด้วย ระเบิดปลาครับ ดูบ้านหลังนี้ก่อน อย่างน้อยก็ได้เครื่องดื่มชูกำลังกับยาแก้ปวดครับ กระสุน ได้6เหรียญละ ได้แมกกาซีน AR แบบบรรจุเร็วครับ โอเค ตอนนี้เราเหลืออยู่ 30 วิ ใกล้ถึงเวลาที่ หุ่นยนต์รบพิเศษ เอวา01 ตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเทวทูตได้นะครับ นอกจากเอวา01 เพื่อนเรายังอยู่ครบครับ ใกล้ละใกล้ละ มาดู มาดู นี่ดูนี้ตรงนี้ มาแล้ว คุณลบ ไปโผล่ที่ไหน โอ้ กระโดดมาตรงนี้แล้วครับ นี่ครับ อีวาน01 ตัวใหญ่มาก มันเดินไปไหนเอ่ย อีวาน01 มาแล้วครับ โอเค เราต้องข้ามสะพานไป นี่คือหน้าตาของอีวาน01 นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ PUBG ก็ปรับใหม่แล้วนะครับ มันก็จะมี ทางเดินด้านข้างนะครับ ทางเดินสำหรับคนที่ต้องการที่จะข้ามสะพานลอยนะครับ โอเค เราก็แค่เดินตรงนี้ผ่านไปเรื่อยๆ น่าจะไม่เจอใครนะ ข้างใต้มีเรือครับ ตรงนั้นมีกล่องนะ น่าลุ้นที่จะวิ่งไปเปิดนะครับ ต้องดูก่อนว่ามีใครอยู่ไหม ไปครับไป ตอนนี้มีคนตายนอกวงเยอะมาก หาเรือสักลำหนึ่งดีกว่า แล้วก็ไปสำรวจตรงนั้น ยมทูตก็ ไล่ทำลายล้างไปเรื่อยนะครับ โถยนึกว่าคน โอเค แต่นั่งเรือไปครับ ไปเก็บกล่อง3เตรียมตัวขึ้นเรือ ไป ตรงนั้นเราไม่สามารถสำรวจได้แล้ว มันเป็น พื้นที่สีฟ้า เราเข้าไปมันจะเสียเลือดเปล่าๆนะครับ โอเค ลงจากเรือ สำรวจครับ สำรวจ ดีมาก อย่างนั้นแหละ ทีนี้เราก็เอากระสุน UMP เก็บไปครับ โอเค แล้วก็เรือขับไปหาทีม จริงแล้ววงมันแคบมากเลยนะ ใกล้ละ ผมว่าต้องมีกองกำลังบางส่วนอยู่ที่ป้อมนะครับ มาสิ ใส่ลูกไป เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถแล่นผ่านนะ ไปครับไป เตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อม พร้อมบวกครับ ลุมกินโต๊ะครับ <laughs> ใกล้หมดละเหลือ15คนครับ แสดงว่า ต้องเหลืออีก11คน ข้างหน้านี้เป็นป้อมปราการที่ถูก เทวทูตนะครับ รามิเอลโจมตี ลำดับที่6ก็จะมีน่าจะมีผู้รอดชีวิตซ่อนอยู่ในป้อมปราการนั้นแน่นอน ไม่ควรประมาทนะครับ เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์เพิ่มนะน่าจะเป็นระเบิดควัน ระเบิดควันนี่ก็ช่วยได้ดีเลยนะ โอเคระเบิดควันผ้าพันแผล ผ้าพันแผลออก โทเค็น ตังจะหมดแล้ววะ ไม่ทันฆ่าใครเลยเพื่อน เดี๋ยวประมาณนาทีกว่า ค่อยๆคลานไป เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผล่ครับ ค่อยๆคลานไป เฮ้ยมี airdrop ลง เหลือ13คนแล้วครับ ชัยชนะเข้าใกล้มาถึงแล้ว มีซูอยู่ทางด้านนู้นครับ เฮ้ยตรงนั้นกันหมดเลยเหรอ ตายแล้วมีแต่กล้องคูณ2ต้องเข้าบ้านก่อนครับ ไม่เหี้ยมีแต่คนใช้สไน เดี๋ยวเรารอเก็บเงียบๆครับ ไประเบิดอีกลูกนึง เฮ้ยตรงนู้น หลบก่อนหลบก่อน ไม่ได้ไม่ได้แพ้ไรเฟิลครับแพ้ไรเฟิลแพ้ sniper โดนยิงโดนยิง นี่เลย ยาใหญ่ครับยาใหญ่ ไอ้ยะโผล่ไปไม่ได้ด้วย ไปครับไปไปครับไป หลบที่เนินตรงนี้ก่อน เอาเบอร์หนึ่งโดนยิง ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ปาม่านควันก่อน ไปไปไปวิ่ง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  โอ้ย โอเคเข้าประชิดได้แล้วศัตรูอยู่นี้ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเคเข้าที่กำบัง ช่วยเพื่อนร่วมทีมสำเร็จครับ ซึ่งเราก็ยัดลูกระเบิดไป ยัดไป ยัดเข้าไป ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เอาไม่ทันขอโทษ sorry เพื่อน sorry ตายซะเถอะเศษสวะ โอ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงเท้า แม่งอยู่ใกล้ๆนี้ว่ะ เอาดิเอาดิ เอาดิ มันจะปาระเบิดมาแถวนี้เปล่า กินยาก่อนกินยาก่อน ตายซะเธอเจอกระสุนไป เหลือ7คนเหลือ7คนรักษาแนวต่อสู้ไว้ก่อนให้มันบวกกันไปก่อน ปาไปตรงนู้นไป เฮ้ยชนะครับผม สุดยอดไปเลย ยิงไปเลยครับยิงเล่น ยิงประกาศชัยชนะ ยินดีด้วยครับดูที่ผลการรบก่อน ได้ที่1ครับ22แต้ม เฮ้ยโอเคครับก็ไม่เลวนะ โอ้โหได้รางวัลซีซั่นนี้ เป็นปืน MG3 พอดีเลย